เอาละครับ คราวนี้มาที่เรื่องที่อยากจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมกับสังคมกับทุกๆคนเลยนะครับ เรื่องของการเข้าถึงเดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการออกแบบเพื่อที่จะให้คนพิการหรือกลุ่มคนอีกหลายๆกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปใช้บริการไปที่สถานที่นั้นได้ เขาเรียกว่าการออกแบบอย่างเท่าเทียมหรือ Universal Design นะครับ วันนี้นะครับเรามีแขกที่ต้องบอกเลยว่ามีความเชี่ยวชาญแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วย เป็นโอ้มีมีหลายหมวกเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ คุณสุจิตราจิระวานิชกุลนะครับ ผู้จัดการและสถาปนิกประจำศูนย์ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อทุกคน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่กับผมแล้ว สวัสดีครับ ขอเรียกอาจารย์นะฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่าบอกว่าคุณสุจิตรานี้มีหลายหมวก <laughs> นะครับ
ค่ะ
วันนี้สวมหมวกแบบนี้บอกมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่นะครับ ต้องถามเลยหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า Universal Design
ค่ะ
มันคืออะไรฮะ
ถ้าแปลตรงตัวค่ะ Universal Design ก็คือการออกแบบที่ครอบคลุม
อืม ครับ
ครอบคลุมในที่นี้ก็หมายถึงครอบคลุมคนทุกสภาพร่างกาย ทุกเพศ
อืม
ทุกวัย
ครับ
เราก็จะเห็นนะคะว่า เอ่อ การออกแบบอย่างเงี้ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนพิการเนาะเจ็ดประเภทนะคะผู้สูงอายุ
อืม ครับ
อ่า สตรีมีครรภ์
ครับ
ครอบครัวที่มีเด็กเล็กอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือพวกกลุ่มพวกเนี้ยก็จะสามารถ เอ่อ ใช้สภาพแวดล้อมกลุ่มนี้ได้ พอสภาพแวดล้อมตรงนี้ใช้ได้
อืม
กลุ่มนี้ใช้ได้ คนทั่วไปที่เป็นวัยทำงาน คนที่สภาพร่างกายปกติก็จะยิ่งใช้ดีเข้าไปใหญ่
อืม
เพราะว่ามันสะดวกมาก
อ๋อ มันสะดวกมากขึ้นอืม
ใช่ค่ะอืม
ๆ ๆ แสดงว่าการออกแบบนี้สามารถเข้าไปแตะทุกส่วนของสังคมได้เลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่สถานที่นู่นนี่นั่น
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้าง อะ ถ้าเผื่อ ม มองในภาพรวมว่า ไอ้การออกแบบนี้จะไปอยู่ในส่วนไหนของสังคมบ้าง
อา ก็คือตั้งแต่ระดับเมืองค่ะ อ่าเวลาเราออกจากบ้านใช่ไหมคะถนนทางเท้า
อืม ครับ ครับ
ทางข้ามถนน รถขนส่งมวลชนรถไฟฟ้าพอเข้าอาคารปุ๊บ
อืม อืมอืม
ทางลาด บันไดลิฟต์
อ๋อ
ห้องน้ำ เฟอร์นิเจอร์ที่เราใช้อยู่ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ ตั้งแต่สเกลใหญ่จนถึงสเกลเล็ก
ครับ
อันนี้ใช้หลักการ สามารถใช้หลักการ Universal Design ได้ทั้งหมดค่ะ อืม
ที่บ้านก็ได้
ที่บ้านก็ได้ อาคารสาธารณะก็ได้
อ้อ อา
ใช่
โอ้โฮ นะ แสดงว่าจริง ๆ แล้ว เอ่อ มันก็มีการสร้างนวัตกรรมนี้เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนทุกกลุ่มจริง ๆ
ใช่ค่ะ
นะครับคราวนี้หลักการจริง
อืม
ๆ ของการออกแบบ University อ่า Universal Design ใช้คำว่า ยู ดี ดีกว่าไหม <laughs> Universal Design นะครับ
ได้ ๆ อยู่ดี สั้น
อา มันมีหลักการอะไรยังไงบ้างครับ?
ๆ ค่ะ คือหลักการการออกแบบ Universal Design หรือ ยู ดี เนี่ยนะคะ
ครับ
เราอะจะออกแบบให้ครอบคลุม เอ่อ ทุกสภาพร่างกายใช้งานได้อย่างสะดวก
อืม
นะคะ ก็คือเป็นแบบตรงกลางๆนะคะ แต่ว่า
ครับ
อ่า ถ้ามีความ เอ่อ ต้องการส่วนไหนเป็นพิเศษ เราก็จะมีการ เอ่อ ใส่รายละเอียดลงไปเพิ่มเติม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสภาพร่างกายไหนเนี่ย ทุกคนต้องใช้ได้
อือฮึๆ
อืมประมาณนี้ค่ะอืม
อะคราวนี้แนวคิดเนี้ยจริง ๆ แล้ว คือมีทั่วโลกใช่ไหม ในประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น เป็นการออกแบบเฉพาะในประเทศหรือเปล่า ใช้ หรือใช้หลักสากลอะไรยังไงครับอาจารย์
จริง ๆ หลักการเนี้ยค่ะ เริ่มมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะคะ
อ๋อ
คือช่วงสงครามโลกเนี่ยก็จะมีทหารที่
ครับ
เอ่อ นิ้วขาดแขนขาด
อ๋อ
ขาขาด อะไรเงี้ย เขาก็รวมตัวกัน <clears throat> เรียกร้องให้รัฐเนี่ยบอกว่าจะต้องจัด
ครับ
เอ่อ อาคารสถานที่ให้ไม่มีสิ่งกีดขวางหรือ barrier free design
อืม ๆ ๆๆครับ ครับ
อ่า เพื่อให้เขาสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้
ๆ อืม
แต่พอหลังจากนั้นไม่ใช่แค่ว่าไม่มีสิ่งกีดขวางค่ะ เขาจะต้องไปทำงานได้ เขาจะต้องไปพิพิธภัณฑ์ได้
อืม
เขาจะต้องไปเรียนหนังสือ ไปทำหา มหาวิทยาลัยได้
ครับ
อันนี้เรียกว่า accessible design ก็คือสามารถเข้าไปใช้อาคารได้ คือต้องมีทางลาด มีห้องน้ำ มีลิฟต์ อะไรเงี้ยเพื่อให้เขาไปใช้ได้
อืม อืม
ต่อมาสังคมสูงวัยเกิดขึ้น ผู้สูงอายุเยอะขึ้น
อา ครับ
ดีไซน์นี้ก็เลยต้องออกแบบเพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มผู้ใช้งานที่มากขึ้นด้วยค่ะ ก็จนมา
อืม ๆ ๆ
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
ก็ครอบคลุมไปทั้งหมดเลย ผมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการออกแบบแบบเนี้ย มองดูว่าเหมือนกับให้สิทธิ์กับทุกคน คนทุกกลุ่มได้เข้ามาใช้ประโยชน์จากจุด
อืม
จุดตรงนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น เป็น เป็นจุดหลักเลยไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อา ลดความอะไรนะ เหลื่อมล้ำ
ใช่ค่ะเท่าเทียมใช่ค่ะ
นะสร้างความเท่าเทียมให้กับทุก ๆคนนะครับ คราวนี้ ณ ปัจจุบันผมเชื่อว่าก็มีหลาย ๆ แห่งหลาย ๆ ที่แล้วล่ะ
อืม
ที่เขามี ยู ดี อยู่ใน
อืม
ในแต่ละสถานที่
อืม
อะ ถ้าในความคิดส่วนตัวของอาจารย์ ประเทศไทย
อืม
มันมีความพร้อม หรือว่ามันมี ยู ดี เนี่ย อ่า พร้อมหรือยังในสังคมเรา
ค่ะ ก็ตั้งแต่กฎหมายฉบับแรกของประเทศไทยที่
อืม ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ปี เอ่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มานะคะ
ครับ
อาคารที่ไปขออนุญาตตั้งแต่เนี่ยปี สองห้า สองห้าสี่แปด เนี่ย
สี่แปด
จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ
อ
เช่นป้าย
ืม ครับ
เอ่อ ทางลาดลิฟต์
ครับ
ที่จอดรถห้องน้ำ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณสัก
อะฮะ
เจ็ดแปด อย่างเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ก็ ก็พยายาม มีความพยายามที่จะจัดให้มีนะคะ
อา ๆ ๆ
ต้องยอมรับว่าก่อนปี สี่แปด เนี่ย ในคณะสถาปัตย์เนี่ย
ครับ
ไม่มีการเรียนการสอนเรื่องนี้
อืม
เพราะมันเพิ่งเข้าสู่สังคมสูงวัย
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จบไปก่อนหน้านี้ก็จะยังไม่มีองค์ความรู้หลังจากนั้นแต่ว่าพอหลังจากเนี้ย
อ๋อครับ ๆ
หลังจากปี สี่แปด เนี่ย อาจารย์ตามคณะสถาปัตย์เนี่ย ก็พยายามสอนเรื่องนี้มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้ อย่างเมื่อวานตัวเองก็ไปสอนที่ เอ่อ เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะก็ต้องสร้างสถาปนิกรุ่นใหม่ให้เข้าใจเรื่องนี้นะคะ
ครับ
อย่างเช่นเราต้องให้เขาเข้าใจว่านั่งวีลแชร์เนี่ย
อืม ๆ ๆ
เอ่อ ระดับการมองเห็น ระดับการเอื้อมต่างๆเนี่ย
อืม
เขาจะ
อืม
เอ่อ ไม่มีความ เอ่อ ไม่เหมือนกับที่เรายืนใช้งานปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ครั บ ๆๆอืม
สร้างการเรียนรู้อะไรเงี้ย หลังจากนั้นพอเขาได้ออกไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเจอสถานการณ์จริงที่เขา เอ่อ พอจะเคยเรียนรู้มาบ้างเนี่ย แล้วก็ adapt กับหน้างานที่เขาไปเจออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีความสามารถในการแก้ปัญหาด้านนี้
อืมๆ อือฮึ อืม
ก็จะก็ ก็คิดว่าจุดๆนี้ก็จะเริ่มทำให้ เอ่อ อาคารสาธารณะเนี่ยเริ่มใช้งานได้ดีขึ้นค่ะ
อืม คราวนี้เดี๋ยวเราไปทีละ ทีละส่วนดีกว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงป้ายสัญลักษณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออ เราก็นึกถึงเหมือนกันว่า อ่า ในแต่ละสถานที่จัด พื้นที่บาง บางส่วนไว้สำหรับคนพิการ หรือกลุ่มคนที่ต้องการใช้การออกแบบแบบนี้แล้ว
ค่ะ
แต่อาจจะไม่รู้นะครับ
ค่ะ
ป้ายสัญลักษณ์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับการเข้าไปใช้บริการ หรือเข้าไปใช้พื้นที่แบบนี้ครับ
คือป้ายสัญลักษณ์เนี่ยมีความสำคัญมากตั้งแต่ทางเข้านะคะสมมุติคนพิการที่บางคนขับรถเอง
อืม
เงี้ยค่ะ
ครับ ๆ
เขาไม่รู้ว่าพอเข้าไปในที่จอดรถแล้วเนี่ย เขาจะต้องไปจอดตรงไหน อะไรเงี้ย เขาก็ต้องถาม
อืม
หรืออะไรเงี้ย ก็มันก็จะเสียเวลาด้วย อะไรเงี้ยถ้า
ผมเชื่อว่า บางทีไปถาม รปภ. เขาก็ไม่สามารถบอกได้เออ
อาจจะไม่รู้ใช่ค่ะ ถ้ามีป้ายให้เห็นชัด ๆ อะไรเงี้ย อ่าเขาก็สามารถไปเองได้โดยที่ไม่ต้องแบบว่ารบกวนเจ้าหน้าที่เลย
อาๆ
อะไรเงี้ยค่ะ
อา ครับ
พอ อา เข้าอาคารไปแล้ว ทางเข้าอยู่ตรงไหน
อืม
ทางเข้าห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือถ้ามันมีป้ายที่เห็นชัดเจน
ๆ
ตัวใหญ่พิเศษ สีตัดกันเห็นชัดเจน อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะทำให้เขาใช้ชีวิตได้อย่างอิสระที่มากขึ้น
อืมมีการออกแบบเฉพาะไหมว่า
อืมไม่ต้องรอพึ่งพา
ป้ายนั้นต้องขนาดนี้ สีนี้ แบบนี้
จริง ๆ ไม่ได้เฉพาะขนาดนั้นค่ะ แต่มันมีหลักการเบื้องต้นคร่าว
ครับ
ๆ อยู่ ก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นภาษาภาพ อา
ภาษาภาพอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะ บางคน อ่า ต่างชาติอ่านภาษาไทยไม่ได้
ครับๆครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือภาษาภาพเนี่ยจะทำให้คนทั่วโลกเข้าใจได้
อืม
อันที่ สอง คือสี
อืม
สีจะต้องมีความตัดกันชัดเจน
อืม
อ่า อย่างเช่น สีขาวดำ อะตัดกันมากที่สุด
อา อย่างอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ที่ลานจอดรถน้ำเงินขาวอา
อ่าน้ำเงินขาว อ่าน้ำเงินขาวเนี่ยเป็นสีที่ เอ่อ เห็นชัดเจนมาก
ครับ
มากประมาณหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นสีที่
อือๆ ๆ ๆ
ร เราจะใช้บ่อย ๆ เหมือน เอ่อในรูปนะคะก็เห็นได้ชัดเจนนะแล้วก็
ครับ ครับผม อืม
เอ่อ เรื่องของขนาดค่ะ ขนาดเนี่ยถ้ามองระยะไกลก็ควรจะตัวใหญ่
อืม อืม
เอ่อ ตัวใหญ่ ๆ นิดหนึ่ง ป้ายใหญ่ ๆ นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีอยู่
ครับๆอืม
สาม เรื่องค่ะอืม
สีให้เห็นชัดเจนขนาดต้องพอเหมาะอานะครับขนาดภาษาภาพนะครับ
ภาษาภาพ อา ขนาดค่ะอืม
คือที่ ที่บอกอย่างงี้ คงจะหมายรวมถึงว่า บางทีใช้ภาษา อ่า เขาเรียกว่า ตัวอักษรอะไร
อา การเขียนมันจะอาจจะ
บการเขียน
สื่อความหมายอาจจะผิดได้
อา
อืม ก็ใช้ภาษาภาพไปเลยใช่ค่ะ
อา ๆใช้ภาษาภาพที่ที่ชัดเจนมากกว่า เหมือนกับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับป้ายสัญญาณจราจรแบบนี้
ใช่ค่ะทุกคนเข้าใจได้
คนเห็นแบบนี้จะรู้เข้าใจได้อืม
อาทุกระดับความรู้เข้าใจได้ค่ะ
คร
อืม
ับ ๆ แล้วก็ป้ายเหล่านี้แหละ ก็จะนำไปสู่ อ่า สถาน เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ
สิ่งอำนวยความสะดวก ค่ะ
ที่ ที่ ที่ผู้ คนพิการเนี่ยต้องการใช้
ใช้งานใช่ค่ะ
นะครับ อะ คราวนี้มาดูป้าย ถ้าแบบนี้เข้าใจได้แล้ว คราวนี้พอไปถึงสถานที่สาธารณะต่าง
ค่ะ ค่ะ
ๆ ในประเทศไทยมีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ของทางราชการ ของเอกชน สถานที่สาธารณะทั่ว
อืม
ๆ ไป มันพอไหมครับ
อืม
ตอนนี้มันพอ ไหม มัน
ถ้าถามว่าพอไหมเนี่ยถ้าจากมุมมองฝั่งคนพิการเนี่ย
เออ
ยังไงก็ไม่พอค่ะ
ไม่พอไม่พอแน่นอน
เอ่อ เพราะว่ามัน เอ่อ ความเข้าใจหรือคือคนที่ออกแบบเนี่ย
ครับ อือฮึ
อาจจะยังไม่ได้เข้าใจมากถึงขนาดนั้น
ครับ ครับ
นะคะ อย่างวันก่อนเนี่ยคุยกับน้องคนหนึ่ง คืออันนี้เขามีลูกเล็กเขาก็เข็น อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกเขาเริ่มเข้าใจเลยว่าทำไมคนพิการเขาจะต้องแบบว่า ลำ คือลำบาก อะไรอย่างเงี้ยจะลงรถไฟฟ้าจะเข้าอาคาร
อา
มัน มันเดินตรง ๆ เหมือนคนที่เดินธรรมดาไม่ได้ อะไรเงี้ยมันจะต้องอ้อมไปขึ้นลิฟต์
อ๋อครับ
ลงทางลาดขึ้น stair ลิฟต์
ๆ อา ๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็ลำบาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้า เอ่อ ทุกภาคส่วนเนี่ยมีความเข้าใจตรงนี้มากขึ้นเนี่ย แล้วก็จัดสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้เพียงพอ
อืม
กับการใช้งานเนี่ยค่ะ
อือฮึ
มันก็จะทำให้มาตรฐานอาคารของเราอะดีขึ้นเยอะเลยค่ะอืม
อืมครับ สถานีรถไฟฟ้า
อือฮึ
อ่า เนี่ย ตอนนี้เราเห็นแล้ว มันมีทั้งทางลาด มีทั้งลิฟต์
ค่ะ
อันเนี้ย
ใช่
ก็คือตามกฎหมายอยู่แล้ว ม มันต้องมีให้บริการนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมมีอยู่อันหนึ่งที่ ที่อันนี้เห็นส่วนตัวว่า สถา อ่า สถานที่ราชการบางแห่ง และส่วนใหญ่มันสร้างมาก่อนปี สี่แปด นะครับตรงเนี้ยมันสมควรไหม
อือ ๆ ๆๆ
จะต้องมีการก่อสร้างเพิ่มเติม หรือมันจะต้องใช้วิธีไหนที่ทำให้คนพิการเข้าไปถึงสถานที่นั้นได้ อาจารย์มองยังไง?
จริง ๆ มีมติคณะรัฐมนตรี อ่า ไม่แน่ใจปี ก็คือมีบอกว่าอาคาร เอ่อ สาธารณะของภาครัฐ
อืม
จะต้องจัดสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน ห้า อย่าง
อา
ค่ะน่าจะมีป้าย
ครับ
ที่จอดรถ
อืม
ห้องน้ำ เอ่อ จุดประชาสัมพันธ์ แล้วก็พวกทางลาดลิฟต์
ทาง ทางลาด
อ่าประมาณเนี้ยค่ะ
อา
ห้า อย่างเนี้ยค่ะ
ครับ
คือต้องจัดให้มี อ่าเขาก็พยายามทำกันอยู่
อืม
อะไรเงี้ย แต่ด้วยข้อจำกัดของอาคารเก่าอาจจะทำได้ประมาณหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องพยายามกันต่อไป
อืมอืม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> อา ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่นั้น ๆ นะครับว่า
ค่ะอืม
ว่า ว่า ส จะสามารถปรับปรุงตามที่ต้องการได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ คราวนี้มาดูว่า คราวนี้อาจารย์เคย เคย เคยได้รับเสียงสะท้อนจาก เมื่อกี้ก็เคยคุยแล้วว่า เอ่อ เมื่อกี้ก็อาจารย์ก็เกริ่นมาตัวอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
คนที่เคยพูดคุยกับ กับ อ่า คนพิการรวมถึงสูงอา ผู้สูงอายุต่าง ๆ เหล่าเนี้ย เขาบ่นเรื่องอะไรมากที่สุดกับอาจารย์ว่า เฮ้ย ฉันยังไม่ ไม่ไม่ได้รับสิ่งดีกับ
อา
ยู ดี นี่เลย
คือถ้าเป็นจากพี่น้องวีลแชร์เนี่ย เขาก็จะบ่นอยู่แล้วว่า เขาแบบไปเข้าอาคารไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมต้องอ้อม
อืม
หรือแบบบางทีไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก ทำให้เขาต้องแบบถูก อ่า ยกขึ้นไป ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงนะคะก็คือกลุ่มคนตาบอดค่ะ
ครับๆอา
เคยคุยกับอาจารย์กิติพงศ์ สุทธินะคะ
ครับผม
อ่า เขาก็บอกว่า เอ่อ พอดีช่วงเนี้ยทำศูนย์การเรียนรู้ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็ไปปรึกษาอาจารย์ท่านค่ะ
อืมๆ ครับ
อาจารย์ท่านก็บอกว่า แต่ก่อนเนี่ยคนพิการ คนตาบอดเนี่ยไม่ค่อยชอบไปพิพิธภัณฑ์ เพราะไปที่ไหนก็เหมือนกัน
อืม
อันนี้ขออ้างอิงคำพูดท่านมา
อือ ๆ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 
ไปก็จับแต่เจอกล่องสี่เหลี่ยม ๆ ลื่น ๆ เย็น ๆคิดว่าเขาจับเจออะไรคะ
อื ม ก็เจอแค่ไอ้กรอบ
ตู้กระจก
ตู้กระจก อา
เออไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แสตมป์ เหรียญ ไดโนเสาร์ อะไรก็เจออย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดความคิดใหม่ที่ว่าพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกทางการเรียนรู้ให้คนพิการทางการเห็นหรือคนตาบอดเนี่ยสามารถเข้าไปสัมผัสได้
อ้อ ๆ ๆ
มีสื่อเสียง
อืม
มีโมเดลอะไรให้เขาจับ เพื่อจะทำให้เขาอยากไปอย่างเงี้ยมากขึ้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งนี้ก็คือ ยู ดี อย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ?
ยูดี อย่างหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็น ยู ดี ที่เป็นการเข้าถึงข้อมูล อย่างที่เราพูดถึงอะค่ะ
ครับ
ทางลาด ลิฟต์ ห้องน้ำ อันนี้เป็นทางกายภาพการเข้าถึงทางกายภาพ
กายภาพอา ครับ
อ่า อันนี้ก็สำหรับกลุ่มวีลแชร์ที่ต้องการนะคะ
อืม ๆ
แต่เราขยับเข้ามาอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือการ การเข้าถึงด้านข้อมูลหรือกาย เอ่อ ข้อมูลนะคะ
ข้อมูล
อ่า ก็คือทำให้ไงให้คนพิการเข้าไปเรียนรู้ในพิพิธภัณฑ์ได้
อ้อ
ในศูนย์การเรียนรู้ได้ อะไรเงี้ย ก็มีสื่อเสียง
อืม
มีโมเดลอย่างเงี้ย พอเราทำปุ๊บเนี่ย ที่ทำที่ เอ่อ แบงก์ชาตินะคะเราไปทำ
ครับ
ทำพดด้วง
ครับ
แต่ปกติพดด้วงมันก็อันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ ๆกลมๆเล็ก ๆอา
แต่พอเราจำลองพดด้วงเท่ากำปั้น เอ่อ สัญลักษณ์กระต่าย สัญลักษณ์ดอกบัว อะไรอย่างเงี้ย มันก็ขยายขึ้น
สามารถที่จะ
แล้วก็สัมผัสได้
สัมผัสได้
อ่า
อา ให้เขาจินตนาการได้
คน คนอย่างเราก็เรียนรู้ได้ว่า อ๋อ นี่มันคือสัญลักษณ์กระต่าย ตรากระต่าย ตาดอกบัว ตาอะไรดอกไม้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยนะ เด็กก็เข้ามาเรียนรู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งใจทำเพื่อคนตาบอด แต่คนทั่วไปแล้วก็เด็กก็เห็นได้เหมือนกัน
ตรงตามคอนเซปต์ที่อาจารย์บอกว่า
ถูกต้อง
ทุกคน
ใช่ทุกคน
ทุกคนเลยจริง ๆคนทั่ว
ใช่ค่ะ
ทั่วไปอย่างเราก็ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
เข้าถึงตรงนั้นได้ยิ่งขึ้นเอ
ใช่ค่ะ อืม
อ เออ ๆ ๆ ๆ เห็นภาพได้ชัดเจน คราวนี้เห็นภาพได้ชัดเจน
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่า ยู ดี เพื่อ อ่า กายภาพ
กายภาพแล้วก็ข้อมูล
แล้วก็ ข้อมูล มันมีอื่น ๆ อีกไหมครับที่ต้องเป็น ยู ดี ตรงนี้
ค่ะ มัน เอ่อ ยู ดี มันจะมี สาม ระดับนะคะคือ
ครับผม
การเข้าถึงของคนพิการจะมี สาม ระดับ อันที่หนึ่งก็คือ ยู ดี ก็คือเรื่องของกายภาพ
อืม ครับ
อันที่สองคือเทคโนโลยีช่วยเหลือที่จะทำให้คนพิการเนี่ยเข้าถึงอย่างเช่นเนี่ยที่บอกค่ะ
อืมครับ ครับ
สื่อเสียงหรือการทำโมเดลหรืออะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
อันที่สามคือจะต้องมีผู้ช่วยเหลืออย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะก็คือ
อ๋อพี
อาร์ เอ ก็คือ
เออา
พีเอ อะไรเงี้ยค่ะ ผู้ ผู้ช่วยเหลือ
ครับ ๆ
เวลาที่เราทำ เอ่อ ดีไซน์อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้มองแค่กายภาพค่ะ เราก็จะต้องมองถึงสื่อเทคโนโลยีด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่จะมานำชมด้วย
เจ้าหน้าที่
อย่างเช่น อ่ะยกตัวอย่างพิพิธภัณฑ์เหมือนกันค่ะ
โอ้
ก็เป็นแบบจุดรวมของทุกอย่าง
เออ ๆ ๆๆ ครับ
ทางลาดที่จอดรถ ห้องน้ำต้องมี อันนี้เป็นเบสิกพื้นฐาน
อื
ต่อมาเข้าถึงเรื่องของสื่อข้อมูล
ม อืม
แต่ถ้าคนพิการยังเรียนรู้ไม่ได้ล่ะ คลำไปยังไม่รู้ว่านี่ตากระต่ายหรือดอกไม้หรืออะไรเงี้ย
ครับ ๆ
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยอธิบายว่าที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะ
อ๋อ
นี่เป็นพดด้วงสมัยอยุธยา เป็นรูปตราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
สื่อเสียงหรือเจ้าหน้าที่ที่คอยอธิบายเนี่ย จะคอย เอ่อ ช่วยเสริมให้คนตาบอดเข้าถึงข้อมูลได้มากยิ่งขึ้น
กรณีอย่างคุณนุชเองก็สามารถเป็น ยู ดี หรือ พี เอ ที่เข้าไปช่วยเหลือคนสระสามอ๋อ
ใช่ระดับสามระดับ เลเวลสูงสุด ใช่ค่ะ ก็จะทำให้ คืออย่าง อ่า ถ้าเป็นคนหูหนวกเงี้ยค่ะเขาสามารถเดินเข้าไปได้อยู่แล้ว
ครับ
อ่า ระดับหนึ่งไม่มีปัญหา
อืมๆๆ
ระดับสอง เขาอาจจะต้องการเรื่องของป้ายหรืออะไร หรือป้ายข้อมูลด้านหน้า
ครับครับ
อ่ะ เพื่อว่าอ่ะ วันนี้จะไปที่ชั้นนี้ ห้องนี้มีอะไรจัดแสดง แต่พอเข้าไปถึงปุ๊บ
อา
มีตัวหนังสือ มีภาพหรือมีสื่อเสียงแต่เขาอาจจะไม่เข้าใจก็ต้องมีอย่างล่ามภาษามืออย่างคุณนุชเนี่ยเข้ามาช่วยอธิบายอืมจำเป็นมากๆค่ะ
เออ ครับ ครับ อืม อื มโอ้ นี่คราวนี้เราเห็นภาพ ภาพกว้างและชัดเจนมากขึ้นนะ ตอนแรกผมเองยังเข้าใจว่า
ค่ะ
ยู ดี เนี่ยมันแค่ หมายถึงแค่เรื่องของกายภาพ
ค่ะ
อ๋อ มันเรื่องถึง เอ่อ เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของคนด้วยโอ้
ค่ะอืมค่ะ อืม
อะนะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ก็คงจะ จะ จะชัดเจนไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็เข้า ทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันนะครับ เพราะผมเองก็นี่แหละครับ คุยกับอาจารย์ก็ได้รับความรู้เพิ่มเติมไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เหมือนอาจารย์กำลังสอนอยู่ด้วยเลย นะครับ
<laughs>
ขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะฮะ เอาล่ะ คราวนี้ อะ เราเห็นภาพที่ค่อนข้างที่จะละเอียดขึ้น แล้วคราวนี้มาดูว่า คราวนี้เรื่องของกฎหมายเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
กฎหมาย ณ ขณะนี้มันมีความสมบูรณ์หรือเพียบพร้อมสำหรับ ยู ดี ไหม หรือมันจะต้องเพิ่มเติมตรงส่วนไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
อาจารย์ได้ ได้มีการพูดคุยในเรื่องนี้กันบ้างไหมครับ?
ค่ะ จากปี สองห้าสี่แปด ที่เราออกกฎหมายฉบับที่ หนึ่ง ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีการปรับปรุงเป็นฉบับที่ สอง เนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ ครับ
นะคะ ก็เพิ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วเราก็ เอ่อ adapt มาจากกฎหมาย เอ่อ ฉบับแรกของ เอ่อ ประเทศที่ออกกฎหมายฉบับแรกของโลกคืออเมริกา
อืม ๆ ๆครับ
นะคะ ซึ่งก็มีความสอดคล้องกัน มีความใกล้เคียงกันมากนะคะเอ่อ
ครับ ๆ
ส่วนตัวไปเรียนที่สิงคโปร์มาเกี่ยวกับเรื่อง Universal Design สิงคโปร์กับไทยเนี่ยกฎหมายคล้ายกันมากเลยค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ
อ่ะ ก็สิงคโปร์ก็จะมี อ่ะ บางข้อที่มีความเป็นบริบทของประเทศสิงคโปร์เขา ไทยก็อาจจะมีเป็นบางข้อที่เป็น เอ่อ บริบทของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ซึ่งถือว่าโอเคเทียบเท่ากันละ
อืม
แต่การบังคับใช้หรือบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ได้ทำตามนี้ยังไม่มี
อ
อ่า ทำให้เรื่องของการที่เราเห็นนะว่าอาคาร
ื ม
อ่ะ เข้าไปแล้วใช้งานไม่ได้จริง เราจับติดผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็จะเห็นอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อื ม ๆๆ อาๆ
เพราะว่ามันไม่ได้มีบทลงโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ดีเลย เรามองถึง อ่า สภาพที่เราเคยเห็นกรณีศึกษา ที่เราเห็นที่ตึก สตง. นะฮะ อา อันนี้เรื่องความ ความช่วยของส่วน ส่วน ส่วน ส่วนบุคคลส่วนตัวแล้วล่ะนะครับ
อาค่ะ
คราวนี้มาดูเรื่องว่าการที่จะออกแบบและเอา
ค่ะ
ยู ดี เข้าไปด้วยเนี่ย
ค่ะ
คนออกแบบจะต้องมีความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาออกแบบ
ค่ะ
ไม่ใช่สถาปนิกคนใดคนหนึ่งอย่างนี้ไหมครับ คนสถาปนิกคนนั้นจะต้องเรียนเรื่องนี้โดยเฉพาะไหมครับ?
จริง ๆ เบสิก พื้นฐานเนี่ย เอ่อ ถ้าเปิดอ่านตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่ง
ครับ
มันเลยจะต้องมีที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญเรื่องเนี้ยเข้าไปให้คำปรึกษาสำหรับอาคารขนาดใหญ่
อา
ๆ อย่าง รัฐสภา
ครับ
อย่าง อ่า แบงก์ชาติอย่างตึกอาคารใหญ่
ครับ
ๆ ของราชการ อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวก็มีโอกาสได้เข้าไปช่วยบ้าง
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ๆ ๆ
ก็ ก็ ก็เข้าไปดู คือจะมีสถาปนิกหลักเขาออกแบบภาพรวม
ครับ
เราก็จะไปช่วยดูทีละจุดส่วนนี้ค่ะว่าให้มันสอดคล้องกับกฎหมาย
อืม
แล้วก็ตรงกับความต้องการของคนพิการแต่ละประเภทด้วยค่ะ
อืม ดังนั้นทุกตึกที่จะสร้างใหม่ หรือตามกฎหมายที่หลังจากปี สี่แปด ไปแล้วเนี่ย ก็จะต้องมีที่ปรึกษาในเรื่องนี้
ค่ะ อา ก็ควรจะมี
ควรจะ
ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าบางตึกก็อาจจะไม่มี ก็ใช้สถาปนิกนั่นไปเลยเวลาตรวจ
ค่ะก็อาคารที่ขนาดใหญ่หน่อยก็ควรจะต้องมี ค่ะ อืม
<laughs> อา อันนี้มันก็ไปถึงเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย หรือการที่จะเข้าไปดูแลให้มันสมบูรณ์ตามที่อาจารย์แบบว่าเออ
ค่ะ
บางครั้งมันก็ดูว่า มันก็ออกแบบไม่ได้เต็มตามประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผมใช้ความที่ คำที่เบาที่สุดแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับ ใช้คำที่เบาที่สุดแล้ว เพราะว่าบางทีคนพิการหลาย ๆ คนเขาก็อยากที่จะไปใช้พื้นที่นั้น หรือว่าอยากที่จะมีสิทธิ์ความเท่าเทียมเท่ากับทุก
อืม
ๆ คนแหละ ใช่ไหมครับ
อืมๆอือ
นะครับอา
ๆ ๆ
คราวนี้ อ่า พอ พอเราเห็นตรงนี้แล้ว กฎหมายมันอาจจะ มันอาจจะ จะยัง ยัง ยังไม่ได้เข้มแข็งมากถึงขนาดที่จะ ส ทำ ทำให้เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจน อนาคตครับ อาจารย์มองยังไง อนาคตเนี่ยมันจะพัฒนาไปถึงไหน Universal Design เนี่ยมัน มัน มันถึงจุดที่เขาเรียกว่า อ่า จุดสูงสุดหรือยัง หรือยังสามารถพัฒนาต่อไปได้เรื่อย
อืมๆ
ๆ อีกครับ
ค่ะ ก็ถ้าเป็นในประเทศไทยนะคะ Universal Design เนี่ยยังพัฒนาต่อได้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้คือเหมือนมันก็ มันก็เหมือนเป็นกราฟอะค่ะ คือแบบว่า
อืม
ในพื้นที่เมืองหรือกรุงเทพเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
มันก็พัฒนาไปในระดับที่ถือว่าก็โอเคประมาณหนึ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
อ่า พื้นที่ในภูมิภาคก็ค่อย ๆ ตามกันมา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ
แต่ตอนนี้อย่างจุดสูงสุดเท่าที่ตัวเองได้สัมผัสนะคะ อย่างสมมุติ อะ ประเทศญี่ปุ่นที่เรารู้ว่าเป็นสังคมสูงวัย
อืม
แล้วเขาทำด้านนี้
ๆครับ
มาดีมาก แต่ แต่ว่างาน Expo Osaka Expo ล่าสุดอะค่ะ
อือฮึ
เราเห็นถึงการที่พัฒนาแบบไปไกลมาก ๆ ห้องน้ำ Universal Design
อืม
คือเป็นห้องน้ำ for all for all gender ทุกเพศ ทุกวัยสามารถเข้าได้ใช้ร่วมกันได้
อืม ครับ
แล้วมีอุปกรณ์ แล้วก็ อ่า ที่เราคิดว่ามันเคยดีอยู่แล้ว แล้วมันดีขึ้นกว่านั้นอีกนะคะ อย่างอ่างล้างหน้า
ยกตัวอย่างอาจารย์ อาจารย์ยก ยกตัวอย่าง
อ่างล้างหน้า หรือว่า เอ่อ อุปกรณ์ที่สำหรับล้าง เอ่อ ถุงปัสสาวะสำหรับ
อา
เอ่อ คนที่ต้องใช้ถุงปัส เอ่อ ถุงปัสสาวะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ๆครับผม ๆ
อ่า แล้วก็มีห้องเฉพาะสำหรับเขา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีห้องลมตรงกลางนะคะ แล้วด้านหน้าค่ะก็จะมีป้ายที่อธิบายว่าห้องน้ำเนี้ยประกอบด้วยส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง
อืม
เพื่อให้คนเข้าใจก่อน แล้วพอเข้าไปปุ๊บก็จะมี
ครับ
เอ่อ ไฟบอกว่าห้องไหนว่างไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ
แล้วที่เห็นพิเศษอีกก็คือด้านหน้าจะมีเหมือนมีแอป
อ้อๆๆ
คิว อาร์ Code ที่ให้คนตาบอดสามารถแบบเดินมาถึงจุดนี้ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ถ้าเขาใช้แอปตัวนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยก็เรียนรู้มาจาก
เหมือนแอปนำทาง อย่างเงี้ยเหรอครับ?
ใช่ค่ะเป็นแอปนำทาง
อ๋อ
ก็ได้ยินครั้งแรกจากอาจารย์กิติพงศ์สอนมาเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โอ้
แล้วก็มาเห็นที่นี่ก็แบบอุ๊ย
ๆ ๆๆครับ
เขาแบบเขารวมทุกอย่างจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังคิดอยู่เลยว่าแบบ
อืม
โห ก็เขาก็ที่สุดอยู่แล้วนะ พอมาโอ Osaka Expo เนี่ย ก็สุดไปอีก
ขั้นกว่าอีก <laughs> เออนะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะไปสุดที่ตรงไหน มันคือสะดวกมากๆ อย่างเงี้ย
ใช้คำว่า นตับ นวัตกรรมได้เรื่อย ๆอย่างงี้ไหมครับ?
ใช่คือเขาพัฒนาอย่างไม่สิ้นสุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เออ
มันแบบมีอะไรให้ว้าวอยู่ตลอดเวลาสำหรับประเทศนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ ครับ
อืม
มีความเป็นไปได้ไหมครับว่า อ่า อย่างคนทั่วไปอะสามารถที่จะสร้าง เอ ยู ดี นี้ด้วย ด้วยตัวเองให้เหมาะสมกับตัวเขาเอง อย่างคนที่บ้านอาจจะไม่สามารถที่จะ
อืม อืม
สามารถสร้างทางลาด อะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถที่จะทำอย่างงี้ได้ไหม
อือ ๆๆ
อาจารย์มีคำแนะนำอะไรอย่างงี้ไหมครับ?
อืม จริง ๆ อะค่ะ คนที่ใกล้ชิดกับคนพิการนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วมีความแบบเป็นคนช่างประดิษฐ์ประดอย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตามภูมิภาคต่าง ๆ เนี่ย ก็ที่ไปเห็นเขาก็
มันมีเออ
เขาก็พยายามประดิษฐ์ราวจับที่ไม่ได้มีขายในท้องตลาด แต่ เอ๊ย แต่มันใช้แล้วดี
ครับ
มันใช้แล้วตอบโจทย์กับ อ่า ผู้สูงอายุที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออ มันหน้าตามันอาจจะดูแปลกหน่อย
ม ๆ ๆ
แต่ก็คือเขาก็ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วว่าต้องจับอย่างงั้นอย่างงี้ดี
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เกิดเป็นนวัตกรรมชาวบ้านที่เรารู้สึกว่า
ครับ
อืม มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ อะ ตรง ก ตรงกลาง ๆ ที่ อะ ทุกคนใช้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นความ เอ่อ พิการเฉพาะทาง หรือต้องการความช่วยเหลือเฉพาะแบบ อะไรอย่างเงี้ย
อื
เขาก็สามารถประดิษฐ์ของเขาเองที่ใช้สะดวก
ม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่เป็นคนพิการด้วยกันเห็นความบกพร่องของตัวเองกับคนรอบข้าง
อา
เขาก็อยากจะสามารถประดิษฐ์ของที่
ใช่เพราะเขารู้เพนพ็อยนต์ หรือรู้ความต้องการของเขาอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
เออนี่ก็คือนวัตกรรมของ ยู ดี ของเขาเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลักษณะแบบนี้มันเออ ๆผมว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดจริง ๆ นะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วแต่คนคนนั้นเขาจะสามารถที่จะคิด ริเริ่มสร้างสรรค์ไปในแนวทางไหนก็ได้นะครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นเรื่องดี จุดสิ้นสุดไม่มีแน่ ๆ ผมคิดว่า และในอนาคตเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานของสังคมไปด้วยไหมครับอาจารย์?
ถูกต้องค่ะคือตอนเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
อืม
ๆ แล้ว เพราะว่าเอ่อ
อืม
คนพิการก็คืออยากใช้ชีวิตแบบไม่ต้องพึ่งพาใครอยากออกไปไหน
ครับ
อยากออกไปไหนเอง อยากออกไปเที่ยวเอง อะไรอย่างเงี้ยพอดีส่วนตัวก็ติดตามเพจคนพิการหลาย
อืม
ๆ ท่านค่ะ ที่แบบ
ครับ
นั่งวีลแชร์ไปคนเดียว ไปต่างประเทศเอง
ครับ
ไปชอปปิงเอง หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีคนตาบอดที่พาสุนัขนำทาง พยายามไปตามที่ต่าง ๆ เอง อะไรอย่างเงี้ย
อื
แค่สังคมอะเปิดใจ
ม ๆๆ
แล้วก็เข้าใจเขา แล้วก็ใส่ใจ อ่า นี่คือคีย์หลักสำคัญ คือใส่ใจเขานิดหนึ่งว่าเขา เอ่อ ก็อยากออกมาใช้ชีวิตแบบคนปกติ อะไรอย่างเงี้ยเราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาใช้ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับอันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนพิการอีกหลาย ๆ คน รวมถึงคนดูแลคนพิการ คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องที่มีคนพิการเนี่ย
อืม
กล้าที่จะให้คนพิการเหล่านั้นออกสู่สังคมได้
ใช่ค่ะ
ผลักดันเขาไปได้นะครับเพราะว่าหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ คนก็ ก็คิดว่าถ้าลูกฉันออกไป คนที่ฉันดูแลอยู่ออกไปโดย อ่า ลำพังเนี่ย ไม่สามารถที่ช่วยเหลือตัวเองได้
เป็นห่วงอา
เป็นห่วงแน่ ๆตรงนี้จะช่วยได้
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
เราก็มีหน้าที่ไปเติมสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาสามารถออกมาใช้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมคราวนี้องค์ความรู้ใครที่อยากจะมาศึกษา
ค่ะ
รวมถึง อ่า อาจจะมีเด็กบางคนที่คิดว่านี่ก็คือ อ่า องค์ความรู้ใหม่ที่ฉันอยากจะเรียนรู้
อืม
มันมี มันมีหลักสูตรเรื่องนี้โดยเฉพาะ หรือสถาปนิกที่เป็นศาสตร์ด้านนี้โดยเฉพาะไหมครับ?
ค่ะ ก็ เอ่อ มันจริง ๆ มันเป็น เบสิก พื้นฐานที่เพิ่มเติมรายละเอียดเข้าไปนะคะ
อ๋อ
อย่างที่จุฬาเนี่ยค่ะ ก็อาจารย์ไตรรัตน์ก็จะมีคอร์สที่เรียกว่าจุฬามุกนะคะ
ครับ
อ่า ไว้เป็นสื่อออนไลน์ในการที่ให้คนทั่ว ๆ ไปเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ Universal Design ขั้นพื้นฐานได้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดต้องการเรียนรู้เป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อ ทาง Universal Design Center ที่จุฬาเนี่ยค่ะ ก็มีการเปิดคอร์ส Universal Design Academy เป็นระยะ ๆ นะคะ ก็เปิดโอกาสให้คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรง
ครับ
หรือคนที่ เอ่อ อยากเอาความรู้ด้านนี้ไปใช้อะไรเงี้ย มาเรียนรู้ค่ะ เราก็จะสอนตั้งแต่เบสิกไปจนถึงแบบสามารถวิเคราะห์ได้เบื้องต้น แล้วก็แก้ปัญหาได้เบื้องต้นอะไรเงี้ยค่ะว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าเขาไปเจออย่างงี้ อาคารสถานที่ของเขาเนี่ยเป็นอย่างงี้ เขาจะแก้ปัญหายังไง เรามีคู่มือให้ เรามีการทำเวิร์กช็อปให้เขาลองแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพื่อเราจะได้กระจายองค์ความรู้ตรงนี้ไป ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดมา สาม รุ่นแล้วก็มี เอ่อ รุ่นหนึ่งประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อ่า ฝ่ายภาครัฐก็มาบ้างนะคะฝ่ายคนที่เยอะนี่คือ
อืม
เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์เพราะเขาจะต้องเจอคนไข้อะไรอย่างงี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพวก
ครับ อืม ๆๆครับ ๆ
อ่า เจ้าของสถานประกอบการค่ะ ที่จะต้องให้บริการผู้สูงอายุหรือคนพิการอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว เขาก็มาเรียนรู้แล้วเขาบอกว่า
อืมๆ
เออ เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะไรเงี้ย เรื่องรายละเอียดตรงนี้อะไรเงี้ยพอเขาได้คู่มือไปปุ๊บ
อืม ครับ
ต่อ เอ่อ ในอนาคตเขาอาจจะขยายตัวอะไรเงี้ย เขาก็เอาความรู้ตรงเนี้ยไปใช้เพิ่มเติม มันก็เป็นการต่อยอดองค์ความรู้ด้านนี้อะค่ะ
อย่างที่อาจารย์ไปสอนเนี่ย เด็ก ๆ ให้ความสนใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนครับ?
จริง ๆ เด็ก ๆ เขาก็เหมือนเรียน บ พื้นฐานมาก่อน ใช่ไหมคะแต่พอมาเรียนวิชาเนี้ยบอก
ครับ
เออ เขาไม่เคยรู้เลย อย่างเมื่อวานไปเรียน เอ่อ แค่สวิตช์ไฟอะค่ะ สวิตช์ไฟที่คนธรรมดาเปิดสูง ๆ เนี่ย
อา
พอนั่งวีลแชร์ไปปุ๊บเนี่ย โอ้โฮ เอื้อมสุดตัวยังเปิดไม่ได้เลย
อ๋อ
แค่คุณเลื่อนต่ำลงมานิดเดียว
อาๆ ครับ
ใช้ได้หมด ใครๆ ก็เปิดได้อา
อืมอืมๆ
หรือห้องน้ำที่ประตูเดิมอาจจะแคบ อย่างเงี้ย เราขออีก สิบ เซน อย่างเงี้ยวีลแชร์ก็เข้าได้แล้ว
อืม ครับ
อืม เขาก็ อ๋อ ก็เพิ่งรู้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการที่จะปั่นล้อเข้าไปอย่างเงี้ย แขนเขินอาจจะถลอกโดนอะไร ก็เป็น detail เล็ก ๆ น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอือ ๆ
เขาก็ได้เรียนรู้แล้วเขาก็สนุกสนานที่จะแบบว่า เออ หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย อืม
นึกถึงตอนที่เข้าลิฟต์ แล้วก็มีปุ่มกดอยู่หลายชุด
ค่ะ อา
ชุดด้านซ้าย ด้านขวา ข้างล่างก็มี อ้ออย่างงี้นี่เอง
ค่ะก็คือเสริมใช่
เสริม เสริมเข้าไปอาๆ
ใช่ค่ะอืม
ครับเอาล่ะครับ
อืม
ก็จริง ๆ วันนี้เรา เราพูดคุยค่อนข้างที่จะ อ่า ละเอียดพอสมควรนะครับเท่าที่เวลามีจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ มันละเอียดมากกว่านี้สุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับทางสังคมไหมครับ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ?
ค่ะ ก็จริง ๆ อะค่ะ เอ่อ ทุกภาคส่วนน่ะค่ะ มีโอกาสที่จะช่วยให้ เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีนะคะ อย่างเช่น ตั้งแต่ เอ่อ ในส่วนของผู้ออกแบบ เอ่อ ผู้ควบคุมงาน ผู้รับเหมาอะค่ะ ก็คือออกแบบให้ดีให้ถูกต้องนะคะ ผู้ควบคุมงานก็คุมงานให้เป็นไปตามแบบ
อืม
ผู้รับเหมาก็สร้างตามแบบที่ถูกต้องนะคะ
อืม <chuckles>
หลังจากนั้นก็คือเจ้าของอาคารสถานที่อะค่ะ พอมี เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีแล้วเนี่ย ก็ช่วยดูแล ช่วยรักษาบำรุงให้มันใช้งานได้อยู่เสมอ
อ๋อ
อย่าปล่อยให้มันเสื่อมโทรมนะคะก็
อืม
เอ่อ มีงบซ่อมบำรุงประมาณหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ที่จะทำให้คนพิการเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้ตลอดเวลา ส่วนผู้สูงอายุและคนพิการก็ขอให้ออกมาใช้กันเยอะ ๆ ค่ะ
อืม
พอออกมาใช้กันเยอะ ๆ เนี่ย คนก็จะรู้สึกว่า อะ มีคนมาใช้ด้วย เขาก็จะยิ่งมีกำลังใจในการทำมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนมีความสำคัญในการจัด
อืม
Universal Design ให้มาตรฐานของประเทศไทยเนี่ยสูงขึ้นได้ค่ะอืม
อืมมันมีความสำคัญจริง ๆ นะครับทั้งผู้สร้างและผู้ใช้
ใช่ค่ะ ค่ะ อา แล้วก็ผู้ดูแล
ผู้ ผู้ดูแล อา
ค่ะ อืม
ผู้ใช้อย่าไปหมางเมินนะ <chuckles> เขาเขาอุตส่าห์ทำให้ใช้
ใช่พยายามเอามาใช้ ใช่ค่ะอืม
เออบางคนก็ไม่อยากใช้นะครับเออ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณสุจิตราได้
ค่ะ
ได้ฝากเอาไว้ แล้วได้เห็นภาพจริง
ค่ะ
ๆ ฉายภาพให้ชัดเจนมากขึ้นกับสังคมไทยนะครับยู
ค่ะ
ดี มีนี มีอยู่ในหลายระดับ แล้วก็มีอยู่ในหลายพื้นที่ อยากให้คนได้เข้าใจความสำคัญในเรื่องนี้นะครับถ้าเผื่อว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ้าว ใครที่ ฟังยังไม่จุใจอยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมเนี่ยฮะขึ้นที่หน้าจอแล้วคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นที่หน้าจอแล้วปรึกษาได้
ค่ะ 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 หรือ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสุจิตามากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืม
แหมนะฮะสนุกครับวันนี้ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่อาจจะ คนเองเคยเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันแต่เราเองคนทั่วไปอาจจะไม่เคยได้ใช้แต่ถ้าเข้าไปใช้จะรู้เลยว่ามันมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอย่างที่คุณสุจิตาได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ทำเพื่อคนทุกๆคนจริงๆนะครับแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคนพิการผู้สูงอายุเด็กคนชรามีทั้งหมดนะครับดังนั้นเรื่องนี้สำคัญกับสังคมไทยมากๆเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับเบรกหน้าช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่สำคัญอื่นๆมากมายน่าสนใจนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อครับ
ปัญหาเล็กใหญ่ บอกกล่าวกันมา เราพร้อมนำพาด้วยรักไม่จืดจาง สื่ออาสาประชาชนทำสร้าง เพื่อสังคมเท่าเทียมงดงามตลอดไป
สนับสนุนโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์